มาแล้วครับขบวนเจ็ดห้าวันนี้ช้าสามสิบเก้านาทีครับมันกำลังจะผ่านจุดตัด ยูนิทาวน์ใกล้ๆตลาดหนองบัวครับผมอ่าเดี๋ยวเรามารอชมขบวนไปด้วยกันครับ โอ้ ขบวนเจ็ดห้าวันนี้เริ่มช้าตั้งแต่สถานีชุมทางบัวใหญ่แล้วนะคะผม อ่าไม่รู้ว่ารถ มีผู้โดยสารเยอะหรือว่า เติมน้ำมันนานไปหน่อยนะฮะ <laughs> เราไปรอชมขบวนกันได้เลยนะครับ ขบวนเจ็ดห้าวันนี้ดูซิ่งแปลกๆนะฮะ เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสามแปดครับ ไปแล้วครับขบวนเจ็ดห้าไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ